วันนี้นะคะโบจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาหยอดตาแล้วก็ยาป้ายตานะคะ หากว่าเราต้องใช้ทั้งยาหยอดและยาป้ายตาเนี่ยหรือว่ายาหยอดตามากกว่า 1 ชนิด เราจะใช้ห่างกันกี่นาทีนะคะ วิธีการเก็บรักษายาหยอดตาและยาป้ายตานะคะ รวมถึงอายุของยานะคะว่าหากเราเปิดแล้วเนี่ยยามีอายุอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการที่จะใช้ยาหยอดตานะอย่างแรกนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะ ฟอกสบู่ล้างมืออย่างดีนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งหรือว่าใช้กระดาษทิชชู่เช็ดให้แห้งนะคะ อย่างที่2นะคะ หากว่ายานั้นนะคะ เป็นยาน้ำแขวนตะกอนนะคะ จะต้องเขย่าขวดยาก่อนนะถึงจะหยอดได้นะคะ วิธีการหยอดยาก็คือเปิดฝาแล้วก็เอาฝาเนี่ยหงายขึ้นนะ ไม่คว่ำลงนะคะ เอาฝาหงายขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวของฝานะคะ เปื้อนเชื้อโรคอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีการหยอดยานะ นอนนะคะ หรือว่าเงยหน้าขึ้นนะคะ ดึงหนังตาล่างให้เป็นกระพุ้งเนาะ หยอดลงไปเลยนะคะ